สลับมาดูกันที่ ภาพรวมของ ตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้นะครับรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนเดี๋ยวเราไปกันที่คุณกัณฑรา ลดาวัลย์ ณ อยุธยากรรมการบริหารจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซีย ไซรัสจำกัดมหาชนสวัสดีครับคุณกัณฑราครับ
สวัสดีครับ คุณบุรพาคุณสุภชัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวแหมเสื้อสีสวยจริงๆนะฮะคุณกัณฑราไม่แน่ใจนั่นสีชมพูหรือสีแดง
ชมพูครับ ชมพูครับ
ชมพูนะ
<laughs>
มีนัยยะอะไรหรือเปล่าใส่สีชมพูวันนี้
สี สีเพื่อ อ๋อไม่ฮะเขาเรียกอะไรสุขภาพแข็งแรงพอดี
อ่าฮะ
เพื่อที่จะทำให้สุขภาพของตลาดหุ้นเราแข็งแรงด้วย
อ่า
อ่าครับ
โอเค
อ่า นะครับ เพราะว่าเพราะว่าแดงก็ใส่ไม่ได้ ไม่เป็นมงคลสำหรับตลาดหุ้น
อ่าอ่า
ครับอืมอ่า
อ่าก็ต้องเรียกมาชมพูหน่อยชมพูหน่อยนะครับ แล้วผักวันนี้น่าจะได้ผลนะ คุณบุรพาคุณสุภชัย
ครับ ครับ
กระพริบตอนนี้สิบจุด
อ่าครับ
เอ อก็ลงมาเยอะนะมันดูแล้วจะ
อ่า
rebound ขึ้นมาได้แรงไหม
ลงอืม ครับ คือต้องต้องเรียนทั้งสองท่านอย่างเงี้ยนะครับ ผมพยายามบอกว่าเอ๊ะหุ้นเนี่ยเขาเรียกมันไม่ได้ลงหรอก มันขึ้นมาแรงก็กำลังหาปรับพักฐานปรับฐาน
อืม
อ่าครับ
ครับ
อ่า เพื่อที่จะหาแรงเหวี่ยงโมเมนตัมที่เขาเรียกกันว่าโมเมนตัมที่จะเหวี่ยงขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง
อืมฮึ
นะครับ ซึ่งการปรับฐานอย่างเงี้ยก็ก็ดีเหมือนกันนะครับเอ่อคนที่ลงทุนก็รู้สึกมันทำให้รู้สึกว่าเออของมันถูกลงบางคนเนี่ยยังไม่ได้ซื้อรอย่อที่ผ่านมามันไม่มันไม่ค่อยย่อเท่าไหร่
ครับ อืม
นะครับ ใจคอมันไม่ค่อยกล้าซื้อ แต่ตอนนี้ย่อมาขนาดนี้เท่าที่ผมคุยกับท่านนักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยก็เริ่มมีมีมีเขาเรียกอะไรมีความกล้าที่จะเข้าไปซื้อ
อืม
มากขึ้น นะครับ เพราะลงมาจากจุดยอดนี่มันเกือบเกือบห้าสิบจุดนะคุณคุณสุชัยครับ
ฮะ
อืมครับ
เกือบเกือบสี่เกือบเกือบสี่เปอร์เซ็นต์ได้เกือบเกือบอันนี้เกือบเกือบสี่เปอร์เซ็นต์ก็เป็นระยะที่เหมาะสมที่จะเข้าไปรับในช่วงนี้ ซึ่งเดี๋ยวนี้แนวรับแนวต้านไม่ต้องดูเทคนิคนะครับ
ครับ
ประมาณสิบจุดบวกลบฮะ
<laughs> สิบจุดบวกลบ
เออเออใช่ใช่
ครับเอากันง่ายๆ ลงแนวรับที่สิบจุด แนวต้านที่สิบจุด
อ่าครับ
อืม
นะครับ
อืม
อ่าแนวแนวต้านใหญ่พันห้าแน่นอนตัวเลขกลม
อืมฮึอืมฮึโอเค
ๆนะครับ แต่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นเป็นบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างดีวันนี้บรรยากาศของเอเชียดีก็ก็ดูดีทีเดียวนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยได้รับอานิสงส์ไปด้วยครับ
ครับครับ
ครับ
งั้นโดยสรุปรอบนี้นี่ถอยมารับนะไม่ใช่ถอยมาทับ
ถอยมารับครับ ถอยมารับครับ ถอยมารับ
<laughs> โอเคโอเค
อืมนะครับเอ๊ะถ้าถอยมารับ
ไม่ไม่น่าไม่น่าทับไม่
ครับ
คือที่ผ่านมาทั้งปีนี่โดนทับมาหลายรอบนะครับ ตอนนี้แบนแล้วครับ
แบนตัดแต่เลย
เออครับ
พอจะรอดได้
เออครับ
ครับรอบนี้น่าจะถอยมารับครับ
เอ๊ะ มีความมั่นใจยังไงฮะถึงว่าถอยมารับหรือว่าอาจจะมีลักษณะของการปรับฐานความมั่นใจตรงนี้มาจากไหนฮะพี่กัณฑรา
คือความมั่นใจเนี่ยหนึ่งก็ขึ้นมาแน่นอนนะครับ ทุกๆคนเนี่ยไม่ว่าเราจะเห็นนะครับ ฝรั่งขาย
ครับ
ใส่มาสักสองหมื่นแล้วมั้งตุลาเนี่ย
อืม
อะฮะครับ
นะครับ ลงแค่นี้นี่ต้องบอกว่าทูลหัวของเบาแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ
โดนโดนไปสองหมื่นถ้าไม่ไม่มีกองทุน แล้วแถมบางครั้งกองทุนนี่พลิกขายใส่อีกด้วย
อา ใช่
อืม
ครับ
อ่านะครับ แต่ว่าที่ที่ผมมั่นใจก็คือว่าเอ่อเศรษฐกิจของเราหนึ่งดูดีขึ้นและเอ่อในเรื่องของในเรื่องของเอ่อรัฐบาลเองก็ยังดูดีนะครับ เรื่องราวต่างๆกบข่าวรัฐบาลเรียบเลยตอนนี้
อืมครับ
อืม
ครับ
เรื่องเรื่องเรื่องบอสกันใช่ไหมบอสกัน
ถูกไหมครับมีมีข่าวออกนู่นออกนี่ข่าวจับดีโออะไรทั้งหลายเนี่ยกบข่าวเพียบเลยตอนนี้
อะฮะ
ใครจะอ่าน
ครับ
iPad ใครจะอ่านกระดาษไม่สนใจแล้ว
อะฮะ
อืม
อา ๆ ๆ ครับ
นะครับ ก็ช่วยได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเอ่อเดี๋ยวพฤศจิกาก็เป็นเรื่องของ เดี๋ยวก็จะมีการปรับน้ำหนักหุ้นไทย
อืมครับ
โอกาสได้ปรับเข้าไปสูง
อืมครับ
อืม
นะครับ เราก็ยังมีกองทุนวายุภักษ์รออยู่อีกธันวา เราทั้งสามคนที่คุยกันก็จะต้องซื้อ อี เอส จี อีก
อืม
อือฮึ ครับ อา
นะครับงั้นงั้นในเรื่องของดีมานเนี่ยผมไม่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 ได้ห่วง
ครับ
คิดว่างั้นเป็นการลงแบบอย่างนี้ถือว่าลงแบบเบาๆแล้วในถ้าเทียบกับน้ำหนักที่ถูกขายออกมา
อืม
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 นะครับ แล้วแล้วแล้วสิ่งที่ผมมองเห็นตอนนี้เนี่ยเอ่อการลงทุนข้างหน้าในในปีหน้าเนี่ยเท่าที่ดูหลายๆเจ้าในหรือแม้กระทั่งของเราเองเนี่ยก็มองดัชนีปีหน้าเนี่ยพันหก
อือฮึ ครับ
นะครับ ถ้าย่อมาแถวแถวหนึ่งสี่ห้าศูนย์เนี่ยนะอ่าดีตัวเลขเป็นตัวเลขที่แบบประมาณว่าโอ้โห อัพไซด์มันยังพอมีอยู่
อือฮึ
อืมอืมอืม
นะครับเราต้องเรียนแนวรับสำคัญที่จะต้องมีนัยยะเนี่ยสำหรับแนวรับนะครับหนึ่งสี่สี่ศูนย์
ครับ
ซึ่งถ้าไม่หลุดตรงนี้เนี่ยถือว่ายังมีโอกาสไปต่อได้ แต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะยังมีโอกาสไม่น่าจะมีข่าวอะไรที่จะมากระทบทำให้ลงหลุดไปตรงนั้นนะครับ นั่นคือความเชื่อมั่นก็คือหนึ่ง เอ็ม เอส ซี ไอ สอง เอ่อ demand
ครับ
ที่จะเข้ามาซื้อหุ้นยังมีอยู่อีกในหลายๆส่วนนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีหุ้นที่ยังต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานไม่ว่าจะหุ้นต้องต้องเรียกอะไรฮะแถวสองแถวสามเรายังไม่ได้เล่นแล้วนะ ตอนนี้พวกเราเล่นดักแถวใหญ่อยู่
อือฮึ
อืม
แถวหนึ่งอยู่
ครับ อืมครับ
โอเค ทีนี้สแกนดูสแกนดูเร็วๆเนี่ยเอองบของกลุ่มสถาบันการเงินที่ประกาศออกมาครบแล้วเนี่ยเออดูสุขภาพเป็นยังไงมันมันมันเป็นไปเหมือนที่คาดการไว้ไหมมันดีกว่าหรือมันแย่กว่าอย่างไร
ครับ เป็นไปตามคาด
อือฮึ
อืม
เราเราสำหรับของเราเป็นไปตามคาดครับ
อืม ครับ อาเอ๊ะถ้า
คือคือต้องบอกแต่แต่ละเจ้าบางเจ้าเขาอาจจะบอกโอ้ต่ำกว่าคาดดีกว่าคาดแต่เราคือคาดแต่ละค่ายไม่เท่ากันถูกไหมครับแต่ของเราเนี่ยเป็นไปตามคาด
อืม
อืม ๆ ๆ นะครับ เอ๊ะ ถ้าดูแบบนี้ส
ครับก็มองว่าก็มองว่าเศรษฐกิจคือคือตัวตัวต่อต่อไปโดยเฉพาะในช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงท่องเที่ยวด้วย
ครับ
นะครับก็คิดว่าน่าจะทำให้ยิ่งเป็นโอกาสที่จะบูมเศรษฐกิจยิ่งมากขึ้นครับ
อืม อื นะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้เนี่ยโอเคสัญญาณอย่างที่บอกว่ากลุ่มสถาบันการเงินออกไปเป็นตามคาดแล้วเนี่ยมันบ่งบอกถึงกลุ่มอื่นๆไหมฮะว่าดูแล้วน่าจะเป็นไปตามคาดหรือว่าอาจจะดีกว่าคาดมีกลุ่มไหนที่ดูแล้วน่าสนใจบ้างไหมฮะ
มีมีมีโอกาสครับเอ่อจริงๆแล้วกลุ่มที่ต้องเรียกว่าพวก domestic play เนี่ยส่วนใหญ่ก็ปลายปีก็จะเล่นพวก
อือฮึ
domestic play แน่นอน
อือฮึครับ
นะครับเอ่อสำหรับพอร์ตเนี่ยพอดีนี่ปลายเดือนตุลาเดี๋ยวต้นเดือนพฤศจิกาเราก็จะออกหุ้นตัวใหม่ๆออกมานะครับแต่หุ้นที่เด่นๆอย่างเช่น
ครับ
CPALL เงี้ยเราก็ให้เป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้
อืม
อือฮึครับ
นะครับเพราะว่าเอ่อในเรื่องของเอ่อจับจ่ายใช้สอยด้วยแล้วปัจจัยพื้นฐานเราให้ไว้ที่แปดสิบสามบาท
อืมแปดสิบสาม
อืมฮึ
นะครับบวกเอ่อก็โตขึ้น
นะฮะ
year on year เนี่ย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืมนะครับ
นะครับ upside ก็ยังมีเงี้ยถ้าถ้าลงมาหุ้นพวกอย่างเงี้ยครับเห็นไหมยังต้องต้องบอกว่า upside สูงมากหุ้นพวกนี้เรายังยังมีโอกาสที่นักลงทุนจะเข้าไปซื้อได้ในช่วงที่ตลาดหุ้นลงลงนะครับตอนนี้คุยไปคุยมาเอ๊ะกระพริบเหลือสองจุดแล้วครับ
อืม อืมครับ
สงสัยต้องรีบเลิกคุย
<laughs> เอ๊ะพี่พี่การครับมีมุมมองอันหนึ่งที่ตอนเนี้ยโอเคละอาจจะทั่วโลกก็เรื่องของกรณีของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาที่ถูกมองกันว่าเอ๊ะคะแนนทรัมป์ดูเหมือนจะมาพอมาปุ๊บแน่นอนนะตอนนี้เห็นต่างชาติมีการปรับพอร์ตกันเยอะเพื่อรองรับว่าเออถ้าทรัมป์มาเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงอะไรต่างๆตรงนี้มันก็เลยกระทบมาถึงบ้านเราว่าถูกปรับไปด้วยเหมือนกันในแง่ของพอร์ตของนักทุนต่างชาติตรงนี้พี่กันมองยังไงฮะตรงนี้ฮะ
ครับ จริงๆแล้วที่จริงทำมาหรือใครมาเนี่ยก็อาจจะโดยโดยหลักเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้กระทบกับเรามากนักแต่มันจะไปกระทบอ้อมกระทบจีนกระทบเรา
ครับอือฮึ
นะครับมันจะเป็นการเด้งแบบนั้น
อือฮึ
มากกว่านะครับแล้วไปกระทบ bond yield แล้วมากระทบเรามันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่า
อืมครับ
นะครับซึ่งกระทบตรงๆไม่น่ามีอะไรเพราะเราเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกับทางทางเรื่องการค้านะครับเพราะยังไงซะก็คงก็คงไปเล่นงานจีนพอเล่นงานจีนมันก็มากระเด้งมาโดนเราด้วยเหมือนกัน
อืมอืมอืมครับครับ
อืมนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าจะโอกาสทำมาก็สูง <laughs> สูงทีเดียวครับ
อืมครับเอ๊ะมันจะมองอีกมุม
ต้องลองดูนะครับเห็นเขาบอกว่าประเทศประเทศนี้ไม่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 ค่อยชอบเลือกเอ่อผู้หญิงเป็นเป็นผู้นำ
ครับ อืมอ๋ออ่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าผลสุดท้ายจะเป็นยังไงแต่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นโอกาสไหมฮะคุณคุณกันว่าถ้าเกิดว่าทรัมป์มามีเรื่องของสงครามการค้าที่จะกลับมามันอาจจะเป็นโอกาสของเราไหมว่าไอ้เงินเงินลงทุนต่างๆที่มาจากจีนเนี่ยจะมาบ้านเรามากขึ้นเพื่อเลี่ยงสงครามการค้าเป็นไปได้ไหมครับถ้ามองอีกมุมหนึ่ง
ก็คือคือไอ้คำว่าเลี่ยงคือผมก็เลยบอกว่าทรัมป์เขาก็รู้อะว่ามันหลบมาหาเราอะ
อืม
อ๋อ
ผมกลัวผมกลัวเขาจะมาดักตามที่เราด้วยอย่ามาเลยดีกว่า
ครับ อ๋อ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 ครับอืม
<laughs> นะครับพอที่ผ่านมาสงครามการค้าที่ผ่านมาเขาก็เรียกมาหาเราทรัมป์เขาก็รู้หลบมาไทยนี่แหละ
อืมอืมอืมอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าผมว่าเอาพวกเอาพวกดึงพวกเนี้ยที่ที่กำลังจะมาเนี่ยคุณวางสุชัย
อืม
Data Center พวกลงทุนหนักๆเนี่ยอ่าอันเนี้ยที่จะมาคุยกับเราอันเนี้ยผมว่านะ
อืม ครับ
ยอมทุกอย่างขอให้เปิดอย่างเดียว
อืมๆๆๆๆครับ
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้น่าจะเป็นมิติที่ดี
อืม
นะครับ นิมิตหมายที่ดีที่ไทยเรายังจะเป็นเป้าหมายสำหรับการลงทุนในเรื่องพวกนี้
ครับโอเคคุณกัณฑราทีนี้
อืม
ครับ
บนสมมติฐานที่เราก็ตั้งเป้าว่าสิ้นปีน่าจะได้เห็นระดับดัชนีที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะฮะถ้าดูในแง่ของช่วงเวลาที่เหลือเอาล่ะก็จะมีช่วงที่เหลือของเดือนนี้แล้วก็อาจจะเดือนหน้านะฮะเต็มเดือนแต่นี้พอมันเริ่มเข้าสู่ธันวาคมเนี่ยบรรยากาศการซื้อขายมันอาจจะเบาบางนะฮะก็นักลงทุนเริ่มไป jingle bell กันละทีนี้ช่วยฉายภาพหน่อยว่าเอ๊ะจากระดับปัจจุบันนี้มันจะทะยานขึ้นไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดเอออย่างไรมันจะเป็นภาพในลักษณะไหนคือขึ้นทีเดียวขึ้นปื๊ดเลยหรือขึ้นแล้วจะมีการ take profit อีกแล้วย่ำแล้วค่อยขึ้นต่อหรือยังไง มันควรจะเป็นแบบไหน
ผมคิดว่าน่าจะเป็นขึ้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 นแล้ว take profit แล้วก็ลงมาขึ้นแล้วก็ take profit แล้วก็ลงมาก็ก็อาจจะมียังยังยังเห็นสภาพอาจจะมีกองทุนขายเพราะว่าที่กองทุนขายก็ไม่ได้เขาไม่ขายเองนะครับเพราะเราเดินไปถอนหน่วยลงทุน
อืม
อ่
นะพูดถึง
อ๋อ
า
อ๋อๆๆ
อ่า
ครับ
ถอนเตรียมไปเที่ยว
มันก็มีแรงขายออกมามันอาจจะเป็นการคุณบุญพาคุณสมใจเราเราเอ้ยกองทุนนี้ติดมานานโดยเท่าทุนหรือได้กำไร
อือฮึ
เอาไปขายออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยธันวากลับไปซื้อ
อ่า
อี เอส จี เพื่อประหยัดภาษีต่อไป
อ่าฮะ
อือฮึ
อ่าอันนี้เห็นภาพเห็นภาพถอน
อ่ามันอาจจะเป็นการโรของเราก็ได้มันอาจจะเป็นการโรของเราก็ได้ซึ่ง
อืมฮึ
คุณคุณบุรพาคุณสุภชัยกับผมอาจจะไปเจอกันวันที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าตุลาเอ้ยยี่สิบห้าธันวาพวกเราชอบซื้อกันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนธันวา
อา
ประมาณเนี้ย
เออๆ
อ่าโอเคตรงนี้เห็นภาพก็คือถอน
อาจจะไปเจอกันที่แบงค์
เอ่อถอนออกมาก่อนเพราะก่อนหน้านี้อาจจะติดมานานนะฮะแล้วก็เอาเงินออกมาจับจ่ายใช้สอยเอาไปเที่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอามา
ครับ
reinvest อีกครั้งหนึ่งกับไทย อี เอส จี Fund
ใช่ใช่
อืม
ใช่
อืม
อืม
ลักษณะจะเป็นอย่างนั้นในในช่วงนี้นะครับเพราะทุกคนก็อย่างแน่นอนธันวาก็เป็นปีที่เดือนที่แผ่วอยู่แล้วล่ะ
ครับ อือฮึ
อืมอืม
นะครับวันหยุดวันว่าอะไรพักร้อนก็ฝรั่งก็หยุด
โอเค
อือฮึ
วันหยุดเราก็เยอะ
ครับ
อาครับ
นะครับแล้วก็เป็นอุปนิสัยของเราที่ไปปลายปีก็มักจะลากันไปต่างประเทศบ้าง
อืมฮึ
ลาไปเยี่ยมลูกต่างประเทศบ้าง
อือฮึครับ
อืมฮึ
นะครับนักการลงทุนก็จะค่อนข้างจะเงียบเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
อืมอืมเยี่ยมลูกเราเองใช่ไหมไม่ใช่เยี่ยมลูกคนอื่นนะ
ลูกเราลูกเรา
แล้วลูกเรา
ลูกคนอื่นไม่เอา
โอเค
<laughs> เออ
ตอนนี้ผมไม่ต้องแล้วลูกลูกผมกลับมาหมดแล้วไม่มีไม่ไม่ไม่ได้อยู่เมืองนอกแล้ว
เอากลับมาหมดแล้วนะครับอืมอืมอืม
ครับ
ฮะฮะโอเคทีนี้เอาพันห้าร้อยจุดคุณกัณฑราจากมุมมองนะเอ่อจากมุมมองจริงๆเอ่อการันตีไหมหรือมีกลไกในการคุ้มครองเหมือนวายุภักษ์ยังไงไหมพันห้าร้อยจุดนี้เห็นแน่ๆหรือเปล่า
ครับ ครับ คืออย่างนี้ที่ที่ที่ผมพูดไม่คือคือพูดออกไปไม่ได้อย่างนั้นเพราะว่า research ผมเนี่ยก็ให้พันสี่เจ็ดสิบ
อ่า
อ๋อพันสี่ร้อยเจ็ดสิบอะฮะครับ
อ่า ครับมันสี่เจ็ดสิบมันอาจจะบวกลบได้แถวนั้น
อืมฮึ อืมฮึ
อืมๆๆ
โอเค
ครับครับ
อ่ะก็ฉะนั้นพันห้าก็รอนะว่าจะเป็น positive surprise นะฮะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับนักลงทุนไทยได้หรือไม่นะฮะโอเค
ครับครับแต่แต่ตอนนี้ก็ดีแล้วครับแกะได้หลายหุ้นเลยนักลงทุนบอก
ครับ กราบขอบพระคุณ อ่า
อา
โอเคโอเคกราบขอบพระคุณครับคุณกัณฑราครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณรายการนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ